สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ เจ้าตัวรถฟีโน่นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการเช็คนะว่ามันเสีย จุดไหนแล้วก็ต้องแก้ไขยังไงนะครับ ก็ รถฟีโน่ของผมตัวนี้เนี่ยก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับจอดนานๆนะครับ พอมาจะใช้งานจริงๆ พอจะใช้งานทีเนี่ยมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็มาดูสาเหตุกันเลยนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ก็ มาเจอปัญหารถนี้พอดีก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับวิธีการเช็คของผมนะครับ เราจะไล่ในจุดที่ง่ายแล้วก็ไปหายากนะครับ ไม่ใช่ว่าเริ่มที่จุดยากเลยนะครับ ก็มาสันนิษฐานคร่าวๆกันเลยนะครับ อ่ะมาดูนะครับ อ่ะนี่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ อ่ะอันนี้เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ย ตัดออกได้เลยนะครับ เพราะผมได้วัดแล้วนะครับนี่นะครับ วัดด้วยเจ้าตัววัดแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ เพราะ แบตเตอรี่ มีแน่นอนนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดเบาะให้ดูนะ นี่นะครับ ผมก็ได้ เปิดมาวัดดูแล้วนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ยังใช้ได้ปกตินะครับ ค่าโวลต์อยู่ที่ 12.7 นะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ ก็พอหลังจากแบตเตอรี่ อะไรเอ่ยอะไรอีกนะครับ ที่ว่าอาจที่ว่าเป็นให้สาเหตุที่ว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เริ่มตั้งแต่จุดแรกๆนะครับ จุด ง่ายๆนะครับ ไปหายากนะครับ ก็หัวเทียนนะครับ แล้วก็ ระบบน้ำมันนะครับปั๊มติ๊กนะครับว่าแรงดันน้ำมัน มา แรงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เจ้าตัว ปันเซอร์ที่อยู่ที่ล้อแม่เหล็กก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ แล้วก็จำพวก เรือนลิ้นเร่งนะครับเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูขั้นตอนง่ายไปหายากก่อนนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองแกะฝาครอบตรงนี้แล้วก็เปิดออกดู นี่นะครับหลังจากที่ว่าเราแกะเจ้าตัวชุดสีมันก็จะเห็นเจ้าตัวหัว ปลั๊กหัวเทียนนะครับทีนี้เราจะถอด ดูเจ้าตัวหัวเทียนก่อนนะ เราเริ่มจากง่ายไปหายากนะครับแล้วก็ ถ้าไม่ใช่หัวเทียนเราก็ไปที่ หัวฉีดปั๊มติ๊กอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะ ดูจากหน้าตาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับแต่ว่าสนิมนิดหน่อยนะครับนี่นะ มันมีคราบน้ำด้วยนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานน่าจะเป็นที่ว่าปลั๊กหัวเทียนแล้วนะ มาดูนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับก็ นี่นะครับ เราก็ถอดเจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สวมแบบนี้นะครับ เพราะดูจากรอยสนิมนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ รอยสนิมรอยคราบอันนี้นะครับ คราบน้ำนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมสันนิษฐานน่าจะเป็นปลั๊กหัวเทียนแล้วนะครับนี่นะครับ เราก็ลองเสียบดูนะครับ นี่นะครับ พอเราเสียบดูเข้าสุดแบบนี้นะครับแล้วก็ลองดึง นี่นะครับ มันจะหลุดออกง่ายนะครับ นี่นะครับ มันไม่ค่อยแน่นนะครับ นี่นะครับแทบ ไม่ต้องใช้แรงดึงนะครับนี่นะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานน่าจะเป็นเจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนตรงนี้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นเจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนนี้จริงๆนะครับเราก็เอาหัวเทียน เข้าไปใหม่นะครับใส่ประกอบ ให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ วิธีใส่หัวเทียนเนี่ยเราก็จะหมุนด้วยมือก่อนนะ หมุนให้มันเข้าแบบคล่องๆนะครับ ถ้าเราหมุนแล้วเนี่ย มันรู้สึกติดๆขัดๆเนี่ยมันจะปีนเกลียวนะครับเราอย่าฝืนนะครับเอาออกใหม่นะครับแล้วก็ พยายาม ให้มันเข้าแบบง่ายๆนะครับ พอมันสุดตึงมือนะครับเราก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ล็อกสักครึ่งรอบนะครับ นี่นะ โอเคนะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นปลั๊กหัวเทียนอย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ลองเอา สายหัวเทียนตรงๆเลยนะครับเสียบเข้าไปที่ตูดของ โทษทีนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาสายที่ว่าต่อจากปลั๊กตัวนี้เนี่ย เสียบเข้าที่ตูดของหัวเทียนเลยนะไม่ต้องผ่านตัวนี้นะเพราะเราจะทดสอบนะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะ นี่นะ เสร็จแล้ว เราก็จะลองสตาร์ทดูนะ นี่ครับ เราต่อตรงแบบนี้เลยนะครับโดยไม่ผ่านเจ้าตัวปลั๊กตัวนี้นะครับทีนี้มาลองสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับเริ่มมีอาการจะติดเลยนะ นี่นะครับ ก็แสดงว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่า เรา พยายามดันให้มันสุดๆนะครับตรงนี้นะ เพื่อจะเทสดูก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ เสร็จแล้วมาลองสตาร์ทดูนะ เดี๋ยว ผมจะลองถอดใหม่นะครับลองขัดเจ้าตัวนี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยว ขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ จะถอดเจ้าตัวหัวเทียนมาขัดตรงที่เป็นสนิมนะครับ นี่นะ พอเราเอาออก เราก็ลองเคลียร์นะครับเจ้าตัวที่เป็นสนิมออกนะครับ แล้วมาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวหัวเทียนนี้แล้วนะครับหัวเทียนไม่ก็ปลั๊กหัวเทียนนะครับ มาดูนะครับ มันนี้นะครับ อันที่จริงถ้าเพื่อนๆเป็นรถของตัวเองเนี่ยแนะนำเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับอันนี้รถของผมนะ <laughs> ก็รถช่างนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับเรื่องแบบนี้นะครับ ก็ มาดูนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ก่อนนะครับแล้วก็ ให้มาดูนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับทีนี้เราจะลองอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะ เสียบเข้าไปนะ ทีนี้มาลองสตาร์ทดูนะ นี่นะ ก็ ติดแล้วนะครับ ก็แสดงว่าชัวร์ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าตัวนี้แน่นอนครับ นี่นะครับมาสรุปเลยนะครับก็แสดงว่าเจ้าจะเป็นที่ปลั๊กหัวเทียนแน่นอน 100% นะครับนี่นะครับเพราะพอเวลาเราถอดไม่ได้ผ่านนี่นะครับไม่ได้ผ่านเจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนเนี่ยก็สตาร์ทติดนะครับเมื่อกี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเราเริ่มต้นที่จุดง่ายๆก่อนนะครับมันจะได้ไม่หลงทางนะครับเวลาซ่อมรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ติดแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง ซื้อเจ้าตัวนี้มาเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าผมก็ซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่นะครับ ก็ได้ไปซื้อมาแล้วนะครับก็ ผมก็สันนิษฐานตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับก่อนจะทำคลิปน่าจะเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ผมทดสอบ ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับก็จะได้ให้เพื่อนๆมาดูคลิปนะครับว่ามันเป็นอาการเจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนจริงๆนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นรถของตัวเองนะครับแนะนำครับให้เปลี่ยนใส่ของแท้ของศูนย์นะครับมันจะดีที่สุดนะครับอันนี้ของผมเนี่ย รถช่างนะครับไม่ซีเรียสนะครับใช้ของธรรมดาแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองใส่เจ้าตัวปลั๊กหัวเทียนอันใหม่แล้วมาดูอาการนะครับ นี่นะ เราใส่เสร็จแล้วเราก็ลองใส่เข้าไปเลยนะ นี่นะทีนี้ลองสตาร์ทดูนะ นี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับก็ ชัวร์ๆนะครับปลั๊กหัวเทียนนะครับมีปัญหานะครับก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ มาแบ่งปันวิธีการแก้ปัญหานะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเจ้าตัวฟีโน่นะครับก็เป็นเจ้าตัว ปลั๊กหัวเทียนนะครับมีปัญหานะครับตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไล่ดูวิธีการเช็คตามของแบบของผมเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีรถแบบฟีโน่เหมือนของผมนะครับ เริ่มจากจุดง่ายๆนะครับแล้วก็ค่อยไปหายากนะครับมันจะได้ไม่หลงทางนะครับวิธีการซ่อมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อ คลิปหน้าจะได้มีคลิปดีๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ผมจะทำเกี่ยวคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ